แต้มสิบต่อห้าแล้วนะครับทีมของลุงชอยครับผมนำอยู่หายแต้มเดียว ลุงชอยนะครับวางใบแรกสวยงามครับผม ลุงชอยคู่กับบังเหลาปานนะครับอีกทีมบังโซครับตีก่อนเลยโอ้ยตีโดนแก่นอ้อครับผม เกี่ยวที่แล้วแก่นออนะครับลุงชอยจับแก่นขึ้นแก่นระยะหกเมตรกว่าๆเข้ามาสวยงามครับผม บังโซ่ในคู่กับอ่า แวมะสานะครับ เอานะครับบังโซตีสกูแบ็กเปลี่ยนสวยงามครับ รับหนึ่งแต้มในสนาม ลุงชอยวางเข้ามาใบที่สองก็ยังเปลี่ยนสวยงามครับผม บังโซจะตีครับเพราะว่าทีมของลุงชอยหาแต้มเดียว ตีโดนออกไปครับผมลูกตีออกไม่ไม่ออกแบบนี้รับสองแต้มในสนามครับ ใบที่สามลุงชอยก็ยังเข้าเปลี่ยนอีกแล้วครับเพื่อนๆ แต่ว่าแบมาสารขอเข้าครับ เข้ามาเปลี่ยนเช่นกัน เอาละครับบังเหลาปานคู่กับลุงชอยนะครับ หาแต้มเดียว อีกทีมนี้หาหกแต้มนะครับ บังเหลาปานวางมา ไม่ถึงครับใบนี้ ทำให้ยังต่ออยู่นะครับ นะครับคู่นี้ครับผมแต้มตามอยู่ยังยิ้มแย้มแจ่มใสครับผมไม่เป็นไรครับถึงแต้มตามก็เล่นครับผม บังเหลาปานลูกนี้เข้ามาแคนนอนของตัวเอง ขึ้นมาเปลี่ยนครับผม เอาละครับบังโซจะตีแล้วครับ
ใกล้ใกล้ใกล้
บังโซ ตีโดนออกข้างไปเปลี่ยนไหมครับ เปลี่ยนครับผม เอาละครับตอนนี้ของแบมาสารกำไรเหล็กอยู่นะครับสองต่อหนึ่ง บังไปก็จะหมดเหล็กครับทางโน้นยังเหลือสองใบ บังเหลาปานวางเข้ามาสวยครับใบนี้เปลี่ยนครับผม ยังไงก็ต้องตีแล้วครับแบบนี้ ตีเอากระโดดครับ ใบสุดท้ายโดนไม่โดนโดนไม่โดนโอ้โหตีติดสวยงามรับสองแต้มสำหรับแบมาครับ แต้มขยับขึ้นมาเป็นเจ็ดต่อสิบนะครับทีมของแบมะไล่ขึ้นมาครับผมห่างๆใบแรกวางแรงนะครับเลยกันไปเมตรกว่าครับผมทางขวามือ ลุงชอย มาใบแรกไม่ถึงครับเปลี่ยนหรือเปล่าครับผม ยังไงครับ เอาครับเขาบอกว่าเปลี่ยนนะครับ แบบมามาแล้วไม่สนใจเปลี่ยนสวยครับผมใบนี้ เปลี่ยนแบบหามๆครับ ลุงชอยครับผม ลุงชอยวางมาแคนนอนตัวเองเข้ามาไม่ถึงครับ รู้สึกว่ายังต่ออยู่ครับเพื่อนๆ ลุงชอย มาอีกใบใบที่สามไปไหนครับผมโอ้ไปทางซ้ายครับแบบนี้ยังต่ออยู่ครับเพื่อนๆบังเหลาป่านต้องช่วยแล้วครับ หาแต้มเดียวอีกทีมหาสี่แต้มแล้วนะครับ ดูสิว่าจะทำยังไงแบบนี้น่าจะเข้าครับผมเพราะว่าตียังมีช่องเข้าอีกเยอะนะครับ บังเหลาป่าน เข้าวงมา ดับเข้ามาตึบ แคนนอนไปโดนลูกของลุงชอย ยังต่ออยู่นะครับเพื่อนๆใบที่สองแคนนอนไม่แคนนอนอะไรเลยทำให้ก็ยังต่อเหมือนเดิมครับ โอ้เหลือเชื่อครับผม ลูกสุดท้ายของบังเหลาป่านครับต้องเปลี่ยนไว้ก่อนนะครับ บังเหลาป่านเข้ามาเอ้าดีแกนอีก ไม่เปลี่ยนครับผม ยังได้ของแบมะสารอยู่นะครับโอกาสทองมาครับผมเข้าได้อีกสามใบชนะได้เหมือนกันครับผม บาสารวางมา ไม่ถึงซะแล้วครับผม แต่ว่าก็ยังมีโอกาสครับผมเพราะว่าบางโซยังมีสามใบในมือ ต้องเข้ามาเก็บให้หมดครับเก็บหมดได้สี่แต้มชนะได้เช่นกันห้ามพลาดครับผม โอกาสทองมีนะครับ หาอีกสี่หาอีกสามแต้มเพราะได้ในสนามแล้วหนึ่ง บางโซวางมาตึบ ไม่ ถึงซะแล้วติดข้างหน้าครับ ใบที่สองวางมา ได้ครับผมสองแต้ม ใบสุดท้ายวางมาแล้วได้ไหมลากกัน สองแต้มครับเพื่อนๆแต้มขยับขึ้นมาแล้วครับเก้าต่อสิบหาสองแต้มกับแต้มเดียวนะครับ ถือว่าชิงดำแล้วครับเพื่อนๆแบบนี้ แบบมะวางใบแรกเลยแก่นไปพุทธกว่าครับ ลุงชัย โอ้ใบนี้มานิ่มๆเปลี่ยนครับผม แบบมามาใบนี้ก็ยังแรงไปนิดหน่อยครับผม ใบที่สามลดน้ำหนักแล้วลดเยอะเกินไปอีกครับแบบโอ้โหทำให้ยังต่ออยู่ครับเพื่อนๆเอานะครับบางโซยังมีสามใบจะทำไงครับผม จะเข้าหรือจะตีก็ได้ครับผมแล้วแต่ครับ หาแต้มเดียวกับสองแต้มนี้ไม่แตกต่างเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆ บังโซเลือกเข้าครับผมแคนนอนไม่ไม่แคนนอนก็เปลี่ยนครับ ได้ของบังโซไปแล้วหนึ่งแต้มครับ บังเหลาป่านจะตีครับผมตีเพื่อชนะนะครับผมถ้าตีโดน เอาละครับบังเหลาป่าน ตีโอ้โหติดด้วย รับสองแต้มในสนามสวยงามครับ จะทำไงครับผมถ้าเป็นเพื่อนเพื่อนเพื่อนๆจะทำไงครับ ดูนะครับว่าเขาจะตัดสินใจทำอย่างไรครับผม ปรึกษากันเป็นที่เรียบร้อยว่าต้องตีกันครับทางรอดนะครับจะรอดไหม ตีกันนะครับปึ๊บไม่โดนโอ้ สงสัย เข้าได้ไหมแคนนอนเข้ามาอีกเอา เอายังรอดไหมครับ ยังมีงานทำครับสำหรับทีมของบั้งเหลาป่านเพราะว่าลูกนั้นเป็นของแบมะเข้าขึ้นมาครับผม แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับบั้งเหลาป่านครับโอกาสทองเหมือนกันแบบนี้ แค่ตีออกไปก็ชนะได้ครับผม อีกทีมก็หมดเหล็กแล้วขึ้นอยู่กับบั้งเหลาป่านกับ ลุงชอยครับ บั้งเหลาป่านตีโอ้โหลงตรงกลาง ตีอีกใบหนึ่งโดนอ้าสะกิดตัวเองไปด้วยครับผมยังไงครับ โอ้ยังได้ลูกข้างหน้าครับผมเพราะว่าลูกของบั้งเหลาป่านสะกิดออกมานิดหน่อยครับผม แต่ว่าขึ้นกับลุงชัยแล้วครับสองใบในมือแค่ตีออกไปได้ก็ชนะเช่นกัน ลุงชัย อ่าลุงชัยเริ่มงงครับลูกไหนอ้าวชี้ลูกให้ครับต้องชี้ครับผม ลุงชัยเต้อ่าโดนทั้งสองลูกอ้าวยุ่งแล้วครับผม ได้ของทีมเบมาไปสองแต้มครับผม ต้องเข้าได้สารเดียวครับเพราะอีกทีมเกมในอยู่นะครับผม อ่าถ้าเข้าได้ชนะเหมือนกัน เข้าครับผมเข้า เอานะครับถ้าเข้าได้ชนะนะครับ ลุงชอยใบสุดท้ายวางมาแล้วตรงครับสวยอ้าว พิงพอดี ทำให้ลุงชอยกับบั้งเหลาปานชนะไปอย่างวุดวิดสูสีสนุกมากๆเลยครับเพื่อนๆ